สวัสดีครับผมทนายเดชาเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ วันนี้มีข่าวนะครับ นะอ่าผมติดตามข่าวเขาบอกว่าผู้จัดการมรดกของเพื่อนลุงป้อม นะเอ่อนะครับบอกว่า ทรัพย์มรดกของ เอ่อผู้ตายไม่มีนาฬิกาหรูยี่สิบสองเรือน นะครับที่ลุงป้อมเคยอ้างว่า ยืมนาฬิกาเพื่อนคนนี้มาและเพื่อนตายไปแล้ว <laughs> ลุงป้อมลมออกหูเลยนะครับบอกว่า ผู้จัดการมรดกหม่อมอุ๋ยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องอืมนะ นะครับ นะบอกว่าหม่อมอุ๋ยไม่จำผู้จัดการมรดกไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง นะนะครับ อ่านะ คราวนี้หลายคนก็ถามว่าผู้จัดการมรดกเนี่ยมีหน้าที่ตามกฎหมายอย่างไร ผมทนายเดชา ให้ความรู้ผู้จัดการมรดกตามภาษาชาวบ้านง่ายๆคุณได้รับการแต่งตั้ง จากทายาท นะและทายาทก็เอาคุณไปเสนอศาลศาลก็แต่งตั้ง คุณเป็นผู้จัดการมรดกตามความประสงค์ของทายาทแสดงว่าคุณก็เป็นตัวแทนทายาทก็มีหน้าที่รวบรวมทรัพย์มรดก สืบหาทรัพย์มรดกทั้งหมดมารวบรวมเสร็จแล้วก็เอามาแบ่งให้กับทายาทตามกฎหมายหรือตามพินัยกรรม อันนี้คือหน้าที่ของผู้จัดการมรดกจุกรู ดังนั้นผู้จัดการมรดกตามกฎหมายจึงต้องรู้ทุกเรื่องครับลุงป้อมครับ นะจะบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ได้แต่ถ้าลุงป้อมพูดว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้พูดได้ นะครับแต่ถ้าผู้จัดการมรดก ศาลแต่งตั้งมาเป็นผู้จัดการมรดกทายาทอุตส่าห์ไว้วางใจแต่ดันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็ต้องถอดถอนออกจากการเป็นผู้จัดการมรดก เพราะฉะนั้นผู้จัดการมรดกเขาบอกว่านาฬิกาหรูยี่สิบสองเรือน ไม่มีอยู่ในทรัพย์มรดกอันนี้มันก็ทำให้เกิดข้อสงสัยแล้วว่าลุงป้อมไปยืมนาฬิกามาจากใครจุกรูจุกรู แต่ถ้ามีคนไปถามลุงป้อมลุงป้อมก็ต้องบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ คดีนี้ ใครผิดใครถูกไม่เกี่ยวนะผมเป็นการให้ความรู้ นะแบบบันเทิงจุกรูจุกรูเห็นว่าดีมีประโยชน์แชร์กันด้วย